แนวนะคืออะไรนะ อ๋อ ยกซุ้มนะฮะ ซี ใช่ไหม หลายยูทูบเบอร์นะฮะแล้วก็ นะครับนึกว่าอะไรยกซุ้มนะฮะ แรงใจนะฮะ ไว้ไหนเนาะ ยกซุ้มนะฮะหนึ่งสองสาม โอ้
ทำไมไปทางโน้นวะทางนี้ทางนี้สักคนใหม่
โอ้ยขึ้นบนสองคนครับ
โจขึ้นบนโจ
นี่นะ เอฟ ซี ก็ช่วยกันยกซุ้มนะ เอฟ ซี นะ นอนนะฮะ
เอาแล้วตอนเอาลงมาเฮ็ดแบบไหนแบบนี้
โอเคครับ
สองผม
ไปอีกหน่อยป่ะครับมันคำหน่อยอยู่ดิ
เดี๋ยวนะ
อีกจังหน่อยนะครับ
เอาเอา
มันคือเป็นนั่นนี่
มันเป็นรถแค่เป็นอย่างนี้แหละ
จะเอียงไหมฮะ
ล้อไงต้องมัดเชือกเอา ไม่เสมอ ได้ได้ได้มันมีล้อค้ำอยู่ มัดเชือกยึด
เดี๋ยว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 ยกลงก่อนยกมายกมา
ยกลงไหม
มันมาเป็นอะไร
อ๋อ
ต้องถึงแปดนาทีนะ
สองนาทีก็เอา
นะฮะ
อันนี้
ถามเขาหน่อยเขาจะไปใส่ ถามเขาดูเขาจะไปใส่ใส่
เดี๋ยวเอาไปใส่ครับนี่
เอาไปบ้านในกีครับ
อ๋อ
มานะจินั่นนะคุณจิ
เดี๋ยวตอนลงได้สะ
ตอนลงเดี๋ยวทางนั้นซอยครับ
โอเคโอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม อันนี้ไม่เอาไปเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็ต้องมัดนะฮะ เอฟ ซี
เห็นสองผัวเมียยกหัวมันจะทับหัวเขา
แย่
มาเลยกัปตัน
ดีเลยช่วยกันเรียกได้ครับ
เสือ
ขอบคุณมากครับ
กัปตัน
ช่วยกันครับ
ยายก็กลัวจะทับหัวเขาสองผัวเมียน่ะ เออเนาะ น่าจะบอก
อืม เอฟ ซี
มีอะไรบอกได้มีอะไรบอกได้
อะไรบอกได้ครับ
โพธิโพธิ
ไป เห็นตั้งแต่เจ้าไม่เลือกแล้วเขาว่าจะเดินหาขากล้องเจ้าก็เรียก
โฮมสเตย์นะครับ
ก่อน
โอ้พี่เองนี่
นะครับ
เอาลงใหม่
ย้ายไป
เอาเอาเอาลงใหม่ได้ไหมครับ
อ่าเอาลงใหม่นะฮะนะ
น่าจะเอาลงใหม่นะครับ
หมดแล้ว
นะฮะเอาไปโฮมสเตย์นะฮะ
ตรงนี้ไม่ยกไม่ยกขึ้นเหรอครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ยกใช่ไหมครับต้องต้องใช้ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับที่ยกได้
ตอนเย็นนี่แหละ
ยกโครงเนี่ยยกขึ้นข้างหลังเลยครับ
ยกไว้ข้างหลัง
ต้องให้
ได้ครับผม
งาน
ได้ได้ผมยกได้ผมยกได้ยกไปไว้ไหนครับ
ยกไว้
ยกไปที่ไหนอ่ะ
ยกไว้ตรงนี้เนาะ ยกได้ยกได้
วันนี้ไปหาปลา
ไปมาแล้วครับ
อ๋อไปดูในคลิปครับต้องดูในคลิป
ก็ไปดูในคลิปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไวเว้ย อยากร้องไห้เมื่อวานไปแล้วไม่เหรอ
พี่หนิงว่าจะยกรถขึ้นไปในบนนี้
น่าจะรถสอง
เอาไปพร้อมแล้วเรายกกัน
อ๋อพี่พงษ์นี่ทำได้ทุกอย่างใช่ไหม
ทำได้ทุกอย่างครับ
เหรอ
ต่อไปก็ยกตรงนั้นออกมาอีกมันไม่เห็น
เราน่าจะยก
แล้วก็จะยก
ไปให้อาชีพเนาะ
ไปให้อาชีพ
เออนี่ยกไปเลยนี่
กำลังดูช่างพงเขาจะเขาจะไปเรื่องอะไรต่อกำลังดูอยู่
รอต้องคิดไปด้วย
ผมกำลังดูเอ๊ะเขาจะไปเรื่องอะไรต่อเนาะถึงได้แปดนาทีผมก็ลุ้นอยู่เอ๊ะเขาไปเรื่อยๆเขาไลฟ์ไปเรื่อยๆอ่ะกำลัง
ตรงนี้เป็น
สเว
สายยิบซ้ำเหรอครับ
สายยิบซ้ำ
ผมว่า
เป็นฝาบ้านครับ
เป็นฝาบ้าน
ผมไม่ได้คุยกับไอ้กัปตันครับคุยกับพี่เน่ง
เอาแล้วพี่พี่ไทยบ้านนอกไปไหนเนี่ย
จะได้แปดนาที
ไปธุระ
มาเองแล้วทำยังไงเนี่ย
มีอะไรช่วยไหมครับพี่
วันนี้
ล้างล้างล้างรถได้อยู่นะครับ
ล้างรถ
ล้างรถไหมครับ
เหลือกี่นาที
อ๋ออีกสี่ครับ
อีกสี่จะเสร็จไหม
ล้างรถครับล้างรถ
นะฮะ
พี่มานะเพิ่งมาเอา
อ้าวก็พอดีนะล้างรถดูดฝุ่นอีกรอบนึงก็พอดีแปดครับ
อ๋อ เพิ่นเพิ่นมาเอาของเอาไปจับเอาไปจัด
พี่มนามันนี่ถามหน่อยเมื่อวานเอฟซีบอกว่าพี่มนาไปนั่งเศร้าอยู่ที่ไหนไม่รู้คิดถึงแฟน
นะฮะ เอฟ ซี ก็ก็เห็นภาพนะครับตอนอ่าที่ยกกระท่อมนะครับตอนที่ผมเกิดอุบัติเหตุนะฮะเนาะแต่ตอนนั้นกับตอนนี้ไม่ไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมีคนขึ้นไปคุมลุงมีลุงวางมีแม่ดากกอกแล้วมีผมนะฮะแล้วก็แมงกะบี้ฟิล์มนะ เอฟ ซี แล้วมันเกิดเหตุการณ์นะครับสายไฟฟาดนะครับลงนะฮะอ่านะครับตอนตอนอันนี้ก็ดีนะฮะเนาะแบบว่าไม่มีคนขึ้นไปคุมนะ เอฟ ซี อ่านะครับนะฮะเนาะก็แบบอ่าฮะนะครับนะครับเนาะตอนนั้นก็อันตรายอยู่นะครับย้ายมาจากนู่นนะครับเข้าโรงพยาบาลนะฮะเนาะนี่ครับผม
ผมว่ารถไอ้กัปตันมาดีใจหมดเลย
ไปช่วยขับรถ
ก็ขึ้นอะไรนะก็แบบเห็นภาพแล้วคิดเห็นภาพตรงนั้นเลยนะฮะการย้ายกระท่อมนะครับนะฮะ
ไปไหนอ้าว
ตกลงพี่ชัยซื้อรถใหม่จริงไหมเนี่ยเมย์ก็ดูคอนเทนต์
ไม่ทันเออ
โอ้ยคือเข้าใจกันผิด
เข้าใจกันผิด
ซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้า
การรถนั่นแหละ
ไม่เขาเรียกสกูตเตอร์ไม่ได้เรียกรถครับ
รถสกูตเตอร์ครับ
ก็คือรถครับผมว่าจะไปดูสกูตเตอร์ตัวมันเป็นอะไรไอตัวที่เขา
อลูมิเต็ด
ไม่ใช่อลูมิเต็ดมันออกมามันมันเป็นตัวทดลอง ทีนี้มันเป็นแบตตัวแบตอ่ะมันไทเทเนียม
ครับ
ตัวรับน้ำหนักได้ สองร้อยห้าสิบ กิโล
ตัวท็อป
ทีเนี้ยเหมือนตัวเนี้ยมันเหมือนเข้าลองออกมาใหม่สู่ตลาด แล้วทีนี้มัน
โฟไหม
ราคาไม่โฟล้อมันเล็กๆ แต่ว่าล้อไม่มีลมนะครับไม่ต้องใช้ลมแต่ว่ามันเหยียบอะไรมันก็จะให้ตัวได้
ยางมันแบน
ใช่
เหรอ
เป็นรถเราเราเรายืนขับอย่างเงี้ย
พี่ชัย
ยืนเอา
ยางมันแบนเหรอมันเขาไม่เติมลมให้ถึงไม่มีลม
ไม่ต้องใช้ลมครับ เพราะว่ามันเป็นยางนิ่มเขาเรียกยางนิ่ม วงล้อก็ไม่ต้องกลัวดุ้ง ผมเลยว่าจะไปเอาจากหมื่นเจ็ดเขาลงมาเหลือสี่พันห้าเขาจัดให้สามจังหวัดจังหวัดละละหกคัน มีระยองขอนแก่นแล้วก็สกลนคร ผมเลยไปดู ไปดูเสร็จแล้วเขาบอกว่ามันเหลือมันไม่มันมันเหลืออยู่ตัวเดียวเหลือคันเดียวแต่คันนั้นอ่ะมันไม่มีไทเทเนียม ไม่มีแบตเดี๋ยวถ้าซื้อแบตมันต้องห้าพันโอ้มันก็แพงกว่าจัดโปรอ่ะเฉพาะแบตถ้าตัวเราซื้อตัวรถมาแล้วต้องมาซื้อแบต
มีแบตอยู่ร้านผมมีเยอะมีหลายก้อนอยู่
แบตอันไทเทเนียมอะ
แบตสำรองครับ
อัน power bank ครับ
แบตตกปลาในรถ
ก็อยากได้อยู่นะมันวิ่งร้อยมันวิ่งได้
ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ความเร็ว
นะ
มันมี
ผมเห็นอ่ะของมันเป็นของของซัมซุง
ครับ
ออกมา ผมเลยว่าจะไปเอาไว้จากหมื่นเจ็ดเหลือสี่พันห้าเขาจะขายรถเขาจะเอาตัวใหม่เข้ามา ผมเลยไปมันมันมีอยู่นะตัวรถยังมีอยู่แต่ว่าคันนี้เขาจอดอยู่ตอนเนี้ยมันไม่มีแบตไทเทเนียม
ของผม
ผมเลยไม่เอา
ครับผมก็เป็น
เลยว่าเออเดี๋ยวรอ
ของวีโวนะ
นะฮะ
ของวีโว
ครบแปดชั่วโมงแล้วนะฮะ
ร้อยยี่สิบ
แปดนาทีแล้วนะ
เร็วครับ
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องประมาณนี้นะครับน้องก็มาขนซุ้มนะครับ ช่วยพี่ๆเขายูทูบเบอร์นะ เอฟ ซี อ่านะครับนะฮะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกับแมงทับภู ชาแนล ครับขอบคุณครับผม